รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์ปรินซ์เดชรินทร์จิราพัฒนันได้ในรายการองค์เทพมหาเทวี ทางช่องมูเตลูกด หนึ่งศูนย์หก นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอก็เป็นเรื่องราวขององค์มหาเทพองค์หนึ่งซึ่งทุกท่านคงทราบพระนามของท่านกันดีก็คือเป็นพระวิษณุนะครับผมหรือว่าในอีกชื่อหนึ่งเนี่ยคนไทยเราอาจจะเรียกท่านว่าพระนารายณ์นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จัก ว่าเป็นหนึ่งในสามมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะครับพระศิวะ พระนารายณ์พระพรหม นะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยทราบเรื่องราวโดยละเอียดนักเพราะว่าการบูชาพระนารายณ์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยค่อนข้างจะไม่บูชาในหมู่คนสักทั่วไปสักเท่าไหร่ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าในเรื่องของพระนารายณ์ทั้งสิบปางซึ่งเป็นอวตารที่เป็นอวตารใหญ่ของท่านให้ฟังกันนะครับ โดยเริ่มต้นเรื่องเนี่ยขอเล่าลักษณะทั่วไปของทางพระนารายณ์ให้ฟังก่อนนะครับคือพระวิษณุนารายณ์เนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยท่านจะเป็นเทพที่เราจะเห็นภาพลักษณ์ของท่านเนี่ยจะเป็นเทพที่มีสี่สี่กรเสมอเมื่อไรก็ตามที่เห็นสี่กรให้นึกถึงว่าเทพองค์นั้นเป็นเทพที่เป็นพระนารายณ์นะครับซึ่ง ตามรูปสลักโบราณเนี่ยที่เราเคยเห็นเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยมากแล้วนะครับผมถ้าเกิดเป็นเทพองค์อื่นเนี่ยก็จะไม่ทำเป็นสี่มือสักเท่าไหร่ถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นเป็นสี่มือเมื่อไหร่เนี่ยนึกถึงพระนารายณ์แล้วก็จะมีอาวุธสำคัญเป็นศาสตราวุธที่ท่านคอยทรงอยู่ตลอดนะครับก็จะประกอบไปด้วย ถ้าเกิดเป็นทางไทยเนี่ยก็จะเป็นตรีคทาจักรและสังนะครับซึ่งสี่อย่างนี้เนี่ยอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือตัวจักรนะครับซึ่งจักรที่เป็นจักรทรงของพระนารายณ์เนี่ยมีชื่อว่าสุทัศนจักร ซึ่งจักรนี้เนี่ยจะเป็นอาวุธที่เป็นประจำอาวุธประจำกายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีเทพหรือว่ามหาเทวีองค์ไหนๆเลยที่ทรงจักรนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตถ้าเกิดเป็นเทพที่ทรงจักรเมื่อไหร่ให้นึกถึงพระนารายณ์เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเทพที่มีมหิทธานุภาพมากจากที่ผมเล่าให้ฟังครับผมว่าทางพระศิวะนะครับผมพระนารายณ์และก็พระพรหมเนี่ยทั้งสามองค์เนี่ย มีความสำคัญก็คือพระพรหมเนี่ยเป็นผู้สร้างโลก สร้างสรรพสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกในขณะที่พระนารายณ์เนี่ยเป็นผู้ที่คอยปกปักรักษานะครับดูแลโลกหลังจากนั้นพระศิวะจะเป็นผู้ทำลายและชุบขึ้นมาใหม่ ทั้งสามองค์นี้เนี่ยก็ตั้งขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าตามกฎกฎของไตรลักษณ์ตามธรรมชาติทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นะครับช่วงยุคสมัยของการที่ตั้งอยู่เนี่ยนะครับการดูแลการรักษาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้ การดูแลของพระนารายณ์ซึ่งเป็นผู้ควบคุมธาตุทั้งสี่เลยไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมและไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นของภัยธรรมชาติการเกิดขึ้นของโรคระบาดการเกิดขึ้นของพัฒนาการวิวัฒนาการต่างๆเนี่ยล้วนแล้วอยู่เกิดขึ้นจากธาตุทั้งสี่ของเราคือดินน้ำลมไฟประกอบกันนั่นเองจะเป็นเหตุที่ดีก็ตามจะเป็นเหตุที่ร้ายก็ตามก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นจากการควบคุมตามธรรมชาติซึ่งเป็นไปตามกรรมของมนุษย์นั่นเองนะครับซึ่งพระชายาของพระนารายณ์นั้นหลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะครับก็เป็นพระมหาเทวีองค์หนึ่งที่ชื่อว่าพระแม่ลักษมีซึ่งเป็นพระมหาเทวีที่เป็นพระมหาเทวีที่เป็นเจ้าแห่งความสมบัติ ความร่ำรวยหลายๆท่านที่ทำมาค้าขายนะครับผมผมเชื่อว่าท่านจะต้องมีพระนารายณ์พระแม่ลักษมีนะครับผมคอยบูชาอยู่โดยเฉพาะพระแม่ลักษมีที่ทำท่าโปรยเงินโปรยทองอยู่นะครับทรง โดยส่วนมากเนี่ยท่านก็จะทรงอยู่บนดอกบัวนะครับเป็นมหาเทวีที่มีสี่กรเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับก็จะเป็นในส่วนของนารายณ์สิบปางซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเราเคยได้ยินนะครับว่าพระนารายณ์เนี่ยมีทั้งหมดสิบปางด้วยกันโดยที่สิบปางเนี่ยจะเป็นอวตารที่เป็นอวตารใหญ่ของท่านในขณะที่ตัวอวตารที่เป็นอวตารย่อยๆเนี่ยก็ยังคงมีอีกมากมาย โดยเริ่มต้นจากในยุคที่พระพรหมสร้างโลกนะครับณตอนแรกเนี่ยของการสร้างโลกเนี่ยโลกเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยพระพรหมเนี่ยท่านสร้างมา เริ่มจากการสร้างโลกแล้วก็สร้างสรรพสิ่งขึ้นมาบนโลก สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ท่านหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยปรากฏว่าท่านเหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านตั้งทิ้งไว้เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นคัมภีร์พระเวทซึ่งคัมภีร์พระเวทเนี่ยท่านตั้งใจว่าจะมอบประทานให้กับบรรดาพรหมฤาษีเพื่อนำความรู้ในพระเวทนั้นนำไปสั่งสอนผู้คนโดยทั่วไปนะครับเพื่อให้เกิดสรรพสรรพวิชาต่างๆความรู้ต่างๆเกิดขึ้นทั่วโลกไปแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือระหว่างที่ท่านหลับนั้นมีอสูรตนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไหยครีบอสูร ซึ่งไหยครีบอสูรเนี่ยเป็นอสูรที่มีลักษณะเป็นเหมือนเหมือนม้านะครับผมแล้วก็มีลำคอยาว ก็เห็นว่าพระพรหมกำลังหลับอยู่นะครับสิ่งที่เห็นปุ๊บเอ๊ะมีคัมภีร์ตั้งอยู่รู้สึกอยากได้เพราะว่าสรรพวิชาในนั้นถ้าเราได้มาครอบครองแล้วเราก็เราจะต้องเป็นผู้ครอบครองโลกได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวไขครีบอสูรเนี่ยก็ทำการขโมย คัมภีร์นี้มา พอพระพรหมพระพรหมธาดาทราบขึ้นมาว่าอ้าวคัมภีร์ที่ท่านตั้งใจจะมอบให้พรหมฤาษีเพื่อไปมอบให้กับบรรดา ผู้คนที่อยู่ในโลกเนี่ยหายไปท่านก็ทูลเรื่องนี้กับองค์พระวิษณุนารายณ์นะครับท่านก็ปรากฏว่าพระวิษณุนารายณ์ท่านก็ใช้ ยานของท่านเนี่ยตรวจไปทั่วแล้วก็พบว่าไหครีบอสูรเนี่ยตัวเนี้ยลักขโมยเอาพระเอาพระคัมภีร์อันนี้ไป ท่านก็เลยแปลงอวตารอวตารของท่านเป็นอวตารที่หนึ่งนะครับที่เป็นอวตารใหญ่ของท่านโดยแปลงร่างเป็นปลานะครับเป็นปลาซึ่งปลานี้เนี่ยนะครับผมเป็น อวตารที่เราเรียกกันว่ามัตสยาวตารคำว่ามัตสยะเนี่ยแปลว่าปลานะครับมัตสยาวตารคือการอวตารที่เป็นปลานั่นเอง ซึ่งพอเมื่อท่านอวตารเป็นปลาแล้วเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีก็ดูเหมือนปลาทั่วไปที่อยู่ในแอ่งน้ำที่กำลังคลอดนะครับปรากฏว่ามีพระมนูเดินผ่านมาแล้วก็ท่านก็เห็นว่ามีปลาตัวน้อยที่กำลังจะเสียชีวิตอยู่ในแอ่งน้ำที่กำลังแคบๆนะครับท่านก็ย้ายปลาออกไปในแอ่งน้ำที่ใหญ่ขึ้นปรากฏว่าปลาตัวนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้น ย้ายไปอีกแหล่งหนึ่งที่ใหญ่ขึ้นก็ยังขยายขึ้นอีกขยายขึ้นอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพระมนูเห็นว่าคงจะไม่ใช่ปลาธรรมดาจึงนำปลาเนี้ยไปใส่ในมหาสมุทร นะครับซึ่งพอปรากฏว่าพอไปถึงมหาสมุทรแล้วนะครับปลาก็ขยายเป็นร่างใหญ่โตแล้วก็เล่าให้ฟังว่า ตัวท่านเองนั้นเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อปราบอสูร และนับจากนี้ไปอีกเจ็ดวันเจ็ดคืนจะมีฝนตกลงมาไม่หยุดเลยขอให้พระมนูนั้นเตรียมการสร้างเรือนะครับแล้วก็อพยพเอาสิ่งมีชีวิตอย่างละคู่อย่างละคู่ไปเพื่อที่จะเก็บไว้ในเรือเรือนั้นแล้วก็ทั้งหมดก็จะสามารถรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ได้ เมื่อท่านได้แจ้งข่าวนี้ กับพระมนูแล้วท่านก็ทำการ ดำลงไปในมหาสมุทรเพื่อจะตามหาตัวไหครีบอสูรนะครับที่ขโมยตัวคัมภีร์ไป ปรากฏว่าหาอยู่นานนะครับผมกว่าจะเจอพอเจอปุ๊บก็ทำการสังหารตัวอสูรนั้นทิ้งนะครับผมแต่ก็ไม่เจอคัมภีร์ เพราะไหครีบอสูรนั้นได้ทำการนำคัมภีร์เนี่ยไปซ่อนไว้ฝากไว้กับเพื่อนอสูรตนหนึ่ง ที่ชื่อว่าสังอสูร ซึ่งสังอสูรนั้นเป็นคนที่มีความ รับผิดชอบมาก รับปากกับเพื่อนว่าจะนำคัมภีร์นี้เนี่ยไปเผยแผ่ให้กับเหล่าอสูรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ให้คัมภีร์นี้ตกถึงใครเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อพระนารายณ์นะครับผม ใช้ญาณตรวจดูเนี่ยก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวคัมภีร์นี้เนี่ยถูกเก็บอยู่ที่สังอสูร ก็ตามหานะครับว่าตัวสังอสูรเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเจอปุ๊บสังอสูรเนี่ยพอเจอพระนารายณ์ผู้ยิ่งใหญ่โดยธรรมดาทั่วไปถ้าเป็นอสูรเนี่ยเจอพระนารายณ์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะครับผมถึงแม้จะมาในรูปปลาเนี่ยก็ทราบได้ว่าพลังอันยิ่งใหญ่เนี่ยไม่สามารถต้านทานได้สิ่งที่สังอสูรทำแทนที่จะรีบคาย ตัวคัมภีร์ออกมานะครับเพื่อที่จะรักษาชีวิตไว้ปรากฏว่าสังอสูรทำตรงข้ามเลยครับ สังอสูรเนี่ยไม่ยอม ยกคัมภีร์คืนให้กับพระนารายณ์แต่อย่างใด สิ่งนั้นทำให้พระนารายณ์ประทับใจมากว่าเป็นคนที่รักษาสัตว์มากเมื่อรับปากรับคำพูดของเพื่อนไว้ว่าจะรักษาคัมภีร์นี้ไว้ก็ทำและท่านทำหน้าที่นี้อย่างดี ดังนั้นพระนารายณ์จำเป็นต้องนำตัวพระคัมภีร์เนี่ยคืนสู่กับ มวลมนุษยชาติจึงจำเป็นต้อง บิด ตัวสังอสูรเนี่ยเพื่อให้คายตัวคัมภีร์ออกมานะครับซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับผมก็คือตัวสังเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยสังเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นเปลือกหอยที่เหมือนหอยทั่วๆไปก็คือไม่ได้มีร่องรอยอะไรแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เกิดเหตุนั้นขึ้นมานะครับผม พระนารายณ์ก็ได้ทำการบิด สังอสูรนะครับ และเกิดเป็นรอยที่เหมือนรอยนิ้วมือนะครับขึ้นมานะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าริ้วนารายณ์นะครับซึ่งริ้วนารายณ์เนี่ยก็จะปรากฏให้เห็นในสัง โดยเฉพาะสังที่เกิดในมหาสมุทรอินเดียทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นที่มาครับผมว่าหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่เป็นความ การรักษาสัตว์ของ ของสังเนี่ยนะครับสังอสูรเนี่ยพระนารายณ์ก็บอกว่าเมื่อท่านได้กลืนคัมภีร์เข้าไปเมื่อท่านที่เป็นผู้รักษาสัตว์เยี่ยงนี้เราในนามของพระนารายณ์ขอประทานพรให้ท่านว่าเมื่อใดก็ตามที่มีน้ำไหลผ่านสังนะครับ ขอให้สังเนี้ยน้ำที่ผ่านสังเนี้ยเกิดเป็นมงคลแก่ผู้ที่ได้รับ และนอกเหนือจากนี้ยังสามารถขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของธรรมเนียมที่เราเนี่ยจะใช้สังเนี่ยในการรดน้ำเพื่อเป็นการอวยพรนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการสมรสนะครับหรือว่าการอวยพรที่เป็นงานมงคลต่างๆนะครับก็เป็นที่มาจากตำนานนี้นี่เองนะครับ ในส่วนหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ปราบตัวสังอสูรเสร็จแล้วนะครับก็สามารถนำคัมภีร์กลับคืนไปแล้วก็ เป็นสรรพวิชาที่แจกแก่มวลมนุษยชาติมาจนทุกวันนี้ทำให้เกิดวิวัฒนาการขึ้นมานะครับ หลังจากผ่านมัตสยวตารซึ่งเป็นอวตารแรกไปได้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ยังเป็นยุคแรก ของศาสนายุคแรกของโลกนะครับพระนารายณ์เนี่ยก็ยังมี พระพระพรกายเนี่ยหรือผิวเนี่ยที่ยังเป็นสีขาวอยู่นะครับ ถัดมาเนี่ยหลังจากที่เป็นมัตสยวตารแล้วนะครับท่านก็ได้แปลงร่างทีนี้ก็ยังคงเป็นเป็นร่างที่เป็นเป็นสัตว์อยู่เช่นเดิมนะครับหลังจากที่แปลงเป็นปลาแล้วนะครับผมก็เกิดเหตุขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่อวตารที่สองของท่านกันนะครับอวตารที่สองเนี่ยก็คือเป็นอวตารชื่อว่ากูรมอวตารคำว่ากูรมอวตารเนี่ยก็เป็นคำว่ากูรมะนะครับซึ่งแปลว่าเต่า รวมกับความอวตารนะครับ อวตารครั้งนี้เนี่ยเป็นอวตารที่สำคัญมากสำหรับโลกสวรรค์นะครับตอนนั้นเริ่มมีโลกสวรรค์กันแล้วนะครับก็เริ่มเรื่องนี้มาจากพระอินทร์นะครับซึ่งเป็นอธิบดีผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยพระอินทร์เนี่ยนะครับก็ ทรงช้างอยู่นะครับช้างช้างช้างซึ่งเป็นช้างช้างทรงของท่านนะครับอยู่บนสวรรค์แล้วปรากฏว่ามีฤาษีองค์หนึ่งนะครับชื่อว่าฤาษีทุรวาสนะครับซึ่งลักษณะของฤาษีทุรวาสเนี่ยท่านเป็นฤาษีที่ค่อนข้างมีความโกรธเกรี้ยวนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นฤาษีที่ให้คำสาปกับเทวดาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับในส่วนของตัวมาลัยอันหนึ่งมาจากนางฟ้านะครับผมซึ่งมาลัยเนี่ยพอได้รับมาปุ๊บท่านก็เห็นว่ามาลัยนี้ท่าทางจะไม่เหมาะกับเรานะครับสิ่งที่ท่านทำก็คือเมื่อเห็นพระอินทร์ นะครับผมเสด็จผ่านมา ก็ทำการถวาย ในส่วนของพวงมาลัยที่ได้รับมาเนี่ยแก่พระอินทร์พระอินทร์ไม่ได้รับมาด้วยความที่ท่านไม่คิดอะไรมากนะครับท่านก็หยิบพวงมาลัยมาปุ๊บก็วางที่ตะพองช้างอยู่บนหัวช้างนั่นเองแล้วปรากฏว่าช้างทรงเนี่ยพอได้กลิ่นเนี่ย ดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สวรรค์ปุ๊บรู้สึกไม่พอใจ คว้าเอางวงหยิบดอกไม้มากระทืบ กระทืบดอกไม้นั้นสิ้น ทำให้ฤาษีทุรวาสเนี่ยพอเห็นดังนั้นปุ๊บก็รู้สึกไม่ไม่ไม่พอใจทำไมพระอินทร์มาเหยียดหยามเราอย่างนี้ สิ่งที่ท่านทำก็เลยสาปนะครับผมให้พระอินทร์และเทวดาทั้งหมดเนี่ยมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่งและเมื่อไรก็ตามที่พระอินทร์นั้นทำการรบรากับอสูรขอให้พ่ายแพ้เสมอไป คำสาปของ ฤาษีนั้นเป็นจริงเสมอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นมาเนี่ยพระอินทร์เนี่ยไม่ว่าจะทำการรบครั้งใดกับอสูรเนี่ยก็พ่ายแพ้มาตลอด ความนี้นะครับทราบถึงพระนารายณ์นะครับผมพระวิษณุนารายณ์เมื่อทราบนะครับผมพระอินทร์ไปปรึกษาว่าจะทำอย่างไรดีที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถมีกำลังกลับมาเหมือนเดิมได้ท่านก็เลยตัดสินใจว่าอย่างนี้แหละพระนารายณ์พระนารายณ์เนี่ยจะต้องทำการกวนเกษียรสมุทรโดยการกวนเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนมเนี่ยนะครับจะต้องเกิดขึ้นในทะเลน้ำนมนะครับซึ่งจริงๆทะเลน้ำนมเนี่ยเอ่อเป็นที่พำนักของท่านนะครับคือพระนารายณ์เองเนี่ยโดยปกติเนี่ยท่านจะบรรทมหลับอยู่บนอนันตนาคราชนะครับซึ่งเป็นนาคสีทองนะครับอยู่ที่เกษียรสมุทรนะครับ ซึ่งท่านก็จะยกตัวเกษียรสมุทรที่ท่านประทับเนี่ยเป็นอ่างสำหรับ กวนน้ำอมฤตนะครับพอกวนเกษียรสมุทรแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือน้ำอมฤตที่จะช่วยแก้ปัญหาที่ทำให้ ไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆที่กำลังลดลงเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพและเป็นอมตะได้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยนอกเหนือจากใช้เกษียรสมุทรนะครับทะเลน้ำนมเนี่ยเป็นอ่างแล้วเราก็ต้องใช้ตัวแท่งคนนะครับท่านก็ได้นำยอดเขามันทรคีรีนะครับผมภูเขามันทรคีรีมามาเป็นแท่งคน และ ได้ขอในส่วนของนาควาสุกรีซึ่งเป็นนาคที่อยู่บนพระศอนะครับผมของพระศิวะนะครับมาเป็นเชือก ที่ใช้ในการชักลากระหว่างเขามันทรคีรีเพื่อให้กวนตัวเกษียรสมุทรหรือทะเลน้ำนมให้เกิดการหมุนวนนะครับในการนี้เนี่ย เทวดานะครับผมก็ทราบเป็นอย่างดีว่าเมื่อไรก็ตามที่เราทำการกวนเกษียรสมุทรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมก็นาควาสุกรีเนี่ยจะต้องพ่นพิษออกมาแน่นอนเพราะว่ารู้สึกว่าคลื่นเวียนหัวจากการที่ต้องเคลื่อนตัวไปมานะครับสิ่งที่กำทำก็คือ ในในขณะนี้เนี่ยเทวดาเนี่ยก็กำลัง ก็ลดเหลือน้อยลง ในส่วนของจำนวนก็ลดเหลือน้อยลงนะครับก็เลยไปออกอุบายว่า อยากกระนั้นเลยไปชวนอสูรมาด้วยดีกว่านะครับท่านก็ไปเชิญอสูรมา บอกว่าเอาละนะเรามาช่วยกันกวนน้ำอมฤต กันเดี๋ยวถ้าเกิดกวนเกษียรสมุทรจนได้นะอมฤตแล้วเดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันนะครับ โดยที่ยกยอปอปั้นว่าในส่วนของอสูรนั้นมีกำลังมากอยากจะให้ไปชักลากในส่วนของ หัวหรือเศียรของวาสุกรีเทวาสุกีเทพวาสุกีนาคราชในขณะที่ทาง ทางท้ายเนี่ยทางหางเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของทางเทวดาซึ่งไม่ไม่ค่อยมีฤทธิ์เอง เหตุการณ์ก็ดำเนินผ่านไปนะครับผมพอกำลังจะเริ่มกวนเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเขามันทรคีรีเริ่มเคลื่อนปุ๊บปรากฏว่า โลกเริ่มสั่นสะเทือน พระนารายณ์เริ่มเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าทางจะไม่ดีแล้วโลกจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่ แต่ได้เป็นที่มาของอวตารที่สองของท่านคือการแปลงร่างหรืออวตารเป็นกุรมะหรือเป็นเต่าเพื่อค้ำยันนะครับในส่วนของตัวเสามันทรคีรี นะครับแล้ว ก่อนที่จะ เป็นก่อนที่ตัวเสาเนี่ยจะไปถึงพื้นโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นเต่าที่คอยรับน้ำหนักที่เกิดขึ้นจากการการกวนเกษียรสมุทรในครั้งนี้แล้วก็ท่านจะคอยกำกับอยู่ข้างบนซึ่งประติมากรรมนารายณ์กวนเกษียรสมุทรเนี่ยนะครับทุกท่านที่สามารถเดินที่ได้เดินทางไปในต่างประเทศเนี่ยจะสามารถพบเห็นได้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตรงช่องผู้โดยสารขาออกนะครับก็จะมีประติมากรรมสวยงามอยู่นะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นภาพที่จำลองเหตุการณ์ในการกวนเกษียรสมุทรในครั้งนั้น ระยะเวลาในการกวนเกษียรสมุทรเนี่ยผ่านไปประมาณพันปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการกวนเกษียรสมุทรในครั้งนั้นนะครับผมก็เกิดของวิเศษขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น ต้นปาริชาตินะครับซึ่งต้นปาริชาติเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้ที่เมื่อคนดมเมื่อไหร่ก็จะลืมความทรงจำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเพชรเกาสุรพะนะครับผมซึ่งพระอินทร์เนี่ยก็มาประดับที่อกนะครับพระจันทร์นะครับหรือว่านางอัปสรแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเป็นพระแม่ลักษมีนั่นเอง พระแม่ลักษมีนะครับเป็นพระชายาของพระวิษณุที่ท่านได้มาได้รับมาจากการที่เกี่ยวกับการกวนเกษียรสมุทรในครั้งนั้นนั่นเองนะครับก็ท่านก็ได้รับมาเป็นพระชายาเป็นพระมหาเทวีของท่านนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับก็มีของวิเศษเกิดขึ้นมามากมายเป็นโคสุรพีซึ่งโคสุรพีเนี่ยเป็นโคสารพัดนึกนึกอยากได้อะไรก็สามารถขอโคสุรพีและก็เนรมิตได้ นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็จะมีของวิเศษอีกมากมายนะครับ เมื่อสุดจริงอย่างหนึ่งที่ เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือตัวสุรานะครับผมก็ ปรากฏว่า ทางพระนารายณ์กับทางเทวดาเนี่ยเห็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรายกในส่วนของตัวน้ำอมฤตให้ทางอสูรดื่มด้วยเนี่ย เห็นว่าคราวหน้าถ้าเกิดรบรบกันเนี่ยเราต้องแพ้แน่ๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทางพระนารายณ์เนี่ยก็เลยเตรียมกันกับทางทางเทวดานะครับผมบอกว่าอย่ากระนั้นเลย เราเบี้ยวอสูรกันดีกว่านะครับคราวนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าพระนารายณ์เนี่ยท่านก็อวตารอีกภาคหนึ่งเป็นนางโรหินีนะครับเพื่อไปหลอกล่อให้อสูรเนี่ยดื่ม ดื่มเหล้านะครับ เลยเป็นที่มาของเอ่อการที่อสูรเนี่ยไม่สามารถที่จะมาแย่งน้ำอมฤตได้เพราะว่าถูกหลอกล่อด้วยนางโรหินีให้มาดื่มเหล้าสังสรรค์กับนางก่อนจนกระทั่งเกิดเหตุ หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นว่าเป็นอย่างนั้นปุ๊บทางเทวดาเนี่ยนะครับผมก็รีบเร่งกันเข้าไปเอาน้ำอมฤตมาแบ่งกันดื่มกินจนหมดนะครับก็ปรากฏว่าอสูรเนี่ยยังเมาอยู่เลยนะครับอสูรยังเมาอยู่เลย อสูรก็พอรู้ตัวอีกทีนึงปุ๊บอ้าวนี่นารายณ์แปลงมานี่ปรากฏว่ารู้ตัวอีกทีคือน้ำอมฤตหมดแล้ว ก็ปรากฏว่า อสูรเนี่ยก็ทำการรบนะครับผมไม่พอใจมากที่ทำไมเทวดาถึงมาหลอกเราอย่างนี้ปรากฏว่า อสูรเนี่ยก็ พ่ายแพ้กับเทวดาเนื่องจากเทวดาได้รับได้รับน้ำอมฤตแล้วแต่มีอสูรอยู่หนึ่งองค์นะครับผมซึ่งได้แปลงมาเป็นสปายไส้ศึกของฝั่งทางเทวดาเนี่ยนะครับผมแล้วก็ได้ดื่มน้ำอมฤตไปด้วย อสูรตนนั้นทุกท่านทราบชื่อกันดีก็คือเป็นราหูนั่นเองซึ่งอสุรินทราหูหรืออสูรเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าแปลงมาเป็นเทวดาแล้วก็ได้ดื่มน้ำอมฤตไปอึกหนึ่ง ระหว่างที่ดื่มนั้นปรากฏว่าพระอาทิตย์ และพระจันทร์นะครับผมเห็นทันทีเลยว่านั่นไม่ใช่เทวดานั่นคืออสูรแปลงมา เลยนำความนี้กราบทูลกับพระนารายณ์ว่าท่านท่านนั่นไม่ใช่อสูรนั่นไม่ใช่เทวดานั่นคืออสูรแปลงมานั่นคืออสูรราหู ดังนั้นพระนารายณ์เมื่อทราบดังนั้นปุ๊บก็เสกสุทัศนจักรนะครับผมเพื่อไปตัดตรงกลางลำตัวของราหูแต่ด้วยเหตุที่พระราหูนั้นได้ดื่มน้ำอมฤตไปแล้วหนึ่งอึกทำให้เกิดความเป็นอมตะ แต่ก็ขาดท่อนด้วยตัวจักรของพระนารายณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือส่วนท้ายของพระนาของของพระพระราหูที่เกิดที่ถูกตัดไปนั้นก็กลายไปเป็นพระเกศนะครับแล้วก็ส่วนของ ท่อนบนก็กลายเป็นพระราหูและคอยไล่อม พระอาทิตย์และพระจันทร์มาเรื่อยมาจนเกิดเป็นเหตุพระราหูอมจันทร์นะครับผมเมื่อไรก็ตามที่พระอาทิตย์เจอกับ พระราหูนะครับผมพระราหูเนี่ยก็จะทำการอมพระอาทิตย์เมื่อไรก็ตามที่พระราหูเจอกับพระจันทร์ก็จะทำการอมพระจันทร์และก็ด้วยความที่ร่างกายขาดครึ่งเนี่ยทำให้เมื่ออมเมื่อไหร่ก็ตามก็จะต้องคายหลุดออกมาคายหลุดออกมาเสมอเป็นเช่นนี้สืบไปนะครับ ซึ่งหลังจากจบจาก ศึกในครั้งนี้ของคูรมาวตารแล้วนะครับผมก็เทวดาต่างๆเนี่ยก็มีกำลังมากขึ้นนะครับผมทางอสูรเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปเยอะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปางที่สามนะครับผมซึ่ง ในปางที่สามเนี่ยจะเป็นปางที่ยังคงเป็นอวตารของพระนารายณ์ที่เป็นอวตารที่ยังเป็นสัตว์อยู่นะครับผมก็เป็นลักษณะของอวตารที่เป็นหมูป่านะครับซึ่งอวตารหมูป่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นอวตารที่ทางพระนารายณ์เนี่ย อวตารมาเพื่อ ปราบอสูรตนหนึ่งซึ่งม้วนเอาแผ่นดินหนีไปนะครับผมแผ่นดินทั้งโลกเลยลงไปใต้บาดาลหลังจากนั้นท่านซึ่งเป็นอสูรที่เป็นอสูรเขี้ยวเพชรเนี่ยก็ตามกลับไปเพื่อรบ แล้วก็ฆ่าอสูรแล้วก็นำใช้เขี้ยวเพชรเนี่ยดันแผ่นดินกลับขึ้นมา กลับมาเหมือนเป็นเหมือนเดิมนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่แปลงมาเป็นหมูป่านั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสามอวตารนี้นะครับก็จะเป็นอวตารที่เกิดขึ้นในยุคแรกของพระนารายณ์นะครับผมซึ่งเราเรียกว่ายุคสัตยุคหรือกฤตยุคนะครับผมกริยายุคซึ่งเป็นยุคที่ยังมีคนดีอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังมีสัตบุรุษอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีไม่มีอันธพาลเกิดขึ้นเลยนะครับซึ่งอวตารในช่วงยุคแรกของพระนารายณ์นะครับผมจะเห็นว่าพระนารายณ์เนี่ยจะมีพระวรากายเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนของคนที่เป็นคนดีนะครับผมสัตบุรุษเนี่ยเกิดขึ้นในโลกใบนี้เนี่ยยังมีอัตราส่วนที่มากเลยคือสี่ส่วนติดเต็มทั้งสี่ส่วนเลยนะครับในในขณะที่ผู้ที่อันธพาลเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเป็นโลกโลกที่เรียกว่าโลกในฝันในอุดมคติเลยทีเดียวเป็นโลกที่มีความสงบสงบสุขของโลกมนุษย์มาก พระนารายณ์นะจะอวตารมาเพื่อปราบในส่วนของที่เป็นอสูรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเทวดาซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ท่านจะสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดท่านไปอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าจะมีประติมากรรมนะครับที่เป็นพระนารายณ์กวนเกษียรสมุทรอยู่ที่สุวรรณภูมิเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกแปลกใจว่าเห็นพระนารายณ์เนี่ยนะครับผมเราเข้าใจมาตลอดเลยว่าพระนารายณ์เนี่ยมีพระวรากายเนี่ยเป็นสีม่วง สีม่วงดอกตะแบกนะครับซึ่งที่นั่นก็ทำสีเช่นนั้นไว้เช่นกันเพื่อให้เราทราบว่าเป็นพระนารายณ์นะครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วนะครับผมสีพระวรากายท่านจะเปลี่ยนตามช่วงเวลานะครับซึ่งพอถึงช่วงต่างๆเนี่ยยุคต่างๆเนี่ยยุคแรกที่ผมเล่าไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยยุคที่สองที่สามที่สี่เนี่ยสีพระวรากายของท่านก็จะเปลี่ยนจากสีขาวมาเป็นสีแดง และมาเป็นสีม่วงและสุดท้ายด้วยกลียุคพระวรากายของท่านก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำสีนิลนั่นเองนะครับซึ่งอวตารทั้งสิบเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของโครงเรื่องที่ทำให้เกิด เรื่องต่างๆในสวรรค์มากมายเกิดเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเทวดาอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเทพที่เรารู้จักไม่ว่าจะเป็นฤาษีที่เรารู้จักนะครับ หลากหลาย ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ท่านนารายณ์เนี่ยท่านก็จะต้องอวตารไปเพื่อปราบในส่วนของอสูร นะครับอีกมากมายโดยที่อสูรเนี่ยก็ยังมีจริงๆเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงอสูรนะครับผมอสูรเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายเผ่าพันธุ์มากไม่ว่าจะเป็นอสูรเป็นยักษ์เป็นแทศเป็น อสูร ที่อยู่ทั้งใต้ดินบาดาลนะครับผมอีกมากมายนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของพระนารายณ์ที่ต้องคอยปราบยุคเข็ญศึกไป ดังนั้นเนี่ยท่านไหนก็ตามนะครับผมที่มีพระนารายณ์บูชาอยู่นะครับผม จะเหมาะมากกับการที่จะช่วยขจัดปัดเป่าขจัดอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมก็ดำรงอยู่ในความดีนะครับแล้วก็สามารถ บูชาของท่านได้ทั้งในส่วนของการอามิสบูชาเป็นเครื่องบูชาท่านและก็รวมถึงเรื่องของการปฏิบัติบูชานะครับเพราะท่านเนี่ยจะเป็นเทพที่ชอบในเรื่องของการปฏิบัติบูชาการบำเพ็ญภาวนาเป็นอย่างมาก เมื่อไรก็ตามที่ท่านบูชาถึงเนี่ยท่านจะสามารถ ขอในสิ่งที่ต้องการที่ไม่เกินกำลังของกรรมของท่านได้นะครับก็ขอฝากไว้ในส่วนของการบูชานะครับผมก็ ครับในส่วนของการบูชาเนี่ยอย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะพิเศษขององค์พระนารายณ์นะครับที่ท่านจะใช้ในการบูชาเนี่ยคือเป็นน้ำแดงนะครับก็ขอให้ท่านเนี่ยถ้าเกิดเคยสงเคยบูชานมอยู่แล้วท่านไหนเคยบูชานมอยู่แล้วเคยบูชาถั่วภักษาธัญญาหารอยู่แล้วขอให้เพิ่มในส่วนของน้ำที่เป็นน้ำแดงเพิ่มขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องลับเฉพาะจริงๆนะครับก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของท่านที่ ทำในส่วนของราชการนะครับผมเพราะว่าพระนารายณ์เนี่ยท่านมีพญาครุฑหรือพญาเวนไตยเนี่ยเป็นพาหนะ นั่นเองนะครับก็สามารถ บูชาแล้วก็ใช้เคล็ดลับตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ใช้ในการบูชาเพื่อทำให้สามารถบูชาได้ถึงพระนารายณ์กันได้ครับผม